สวัสดีค่ะกับพี่อังคนบ้านป่าคนบ้านบ้านมาอีกแล้วค่ะ ที่ได้ยินเสียงอยู่นั้นนะคะ นกจริงๆนะคะ แถวบ้านพี่อังนกเยอะมากๆเลยค่ะ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นนะคะ ต้นไม้ตามต้นไม้มีนกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ที่วันนี้นะคะจะเสนอนะคะก็คือบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ ก่อนหน้านี้พี่อังเคยทำคลิปนะคะ แต่ว่าทำคลิปปลูกนะคะ ดูรากแล้วก็ปลูกวิธีการปลูกต่างๆ แม้กระทั่งดินนะคะ กับมะพร้าวต่างๆค่ะ แต่วันนี้จะขอเสนอเนื่องจากว่าเขาออกปลีนะคะ ปกติยังไม่ได้ออกปลีนะคะ คราวที่แล้วไม่ได้ออกปลีวันนี้ก็เลยจะขอเสนอซะเลยค่ะ ลำต้นนะคะอวบน้ำค่ะ เป็นพืช ระบบ รากอากาศนะคะ สามารถที่จะดูดน้ำแล้วก็ความชื้นจากอากาศได้ดีมากๆค่ะ ไม่จำเป็นต้องรดน้ำทุกวันนะคะ อาทิตย์ละ2หรือ 3-4 ครั้งก็ได้นะคะ ชอบแดดรำไรค่ะ แล้วก็ไม่ชอบน้ำมากจนเกินไปค่ะ ที่เห็นอยู่นี้รากของเขานะคะ ไม่ว่าจะข้างบนหรือว่าข้างล่างก็เยอะมากๆ ถ้าเราคว่ำนะคะ คว่ำกระถางแล้วก็ดูรากเขาจะขดเป็นม้วนๆเต็มไปหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะโชว์รากด้วยนะคะ ลักษณะใบนะคะ ปลายใบนี้คือแหลมค่ะ เป็นใบเดี่ยวนะคะ เรียงเวียนรูปไข่กลับค่ะ ปลายเรียวนะคะ แหลมเลยค่ะ โคนใบนี้ขอบใบเป็นคลื่นๆนะคะ ขอบใบนี้เป็นคลื่นห่างๆค่ะ ใบหนาคล้ายแผ่นหนังเลยนะคะ แผ่นใบสีเขียวเข้มค่ะ เส้นใบหนานูนเป็นสันเลยค่ะ ใต้ใบก็จะซีดกว่าด้านหน้าใบนะคะ เป็นเทาๆค่ะ กาบใบนี้เป็นร่องนะคะ สีเขียวเข้มก็สวยงามมากๆ เป็นเส้นที่นูนขึ้นมาเห็นได้ชัด เหมือนพลาสติกเลยค่ะ เพราะว่าเขาหนาแล้วก็แข็งแรงทนทานมากๆด้วยค่ะ การขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดค่ะ หรือว่าการแยกหน่อนะคะ โดยการใช้มีดนะคะ คมๆที่ฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ตัดหน่อแยกเขานะคะ ทาปูนใสด้วยยิ่งดีค่ะ แล้วก็ตัดหรือว่าเราจะตัดยอดของเขายาวประมาณสัก 10 เซนติเมตรนะคะ ไปปักชำที่ดินหรือว่าน้ำ ซึ่งรอจนรากเขาติดแล้วเราค่อยเอาไปลงกระถางนะคะ และนี่ก็คือปลีของเขานะคะ ปลีของเขาจะยาวแล้วก็มีลายนะคะ สีแดงก่ำค่ะ แทงปลีออกมาจากลำต้นนะคะ หมายถึงกลางต้นเลยค่ะ เป็นไม้มงคลนะคะ อายุหลายปีค่ะ เสริมบารมีนะคะ ช่วยให้มีเสน่ห์ในด้านวาจา แล้วก็ทำมาค้าขายขึ้นด้วยค่ะ เหมาะมากๆเป็นของขวัญในโอกาสพิเศษต่างๆค่ะ และเนื่องจากว่าเขาไม่ชอบน้ำมากนะคะ วัสดุที่ปลูกก็ควรจะเป็นวัสดุที่ระบายน้ำได้ดีนะคะ อย่างเช่นกาบมะพร้าวสับนะคะ ซึ่งก็ให้ความชื้นอยู่แล้วนะคะ อาทิตย์หนึ่งเราก็รด 2-3 ครั้งเต็มที่นะคะ ไม่ต้องไปรดเขาบ่อยๆ และที่สำคัญนะคะ อย่าไป ให้เขาอยู่กลางแจ้งจนเกินไปค่ะ เป็นทั้งไม้ฟอกอากาศไม้มงคล แล้วก็ไม้เสริมบารมีที่ดีมากๆค่ะ วันนี้ใครเข้ามาดูคลิปพี่อังก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อังด้วยนะคะ วันนี้บัลลังก์เจ้าสัวกับพี่อังคนบ้านป่าค่ะ สวัสดีค่ะ